สวัสดีครับพี่น้องอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้หมอชาติจะมาคุยกับพี่น้องอสมนะครับในเรื่องวันอสมแห่งชาติ ก่อนที่จะคุยกับพี่น้องอสมนะครับ หมอชาติขออัญเชิญพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับความว่า อาสาสมัครจะต้องระลึกอยู่เสมอว่าศรัทธาในงานอาสาสมัครเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นนั้นเกิดขึ้นด้วยตนเอง มีความรู้สึกเห็นชอบในงานอาสาสมัคร มีศรัทธาที่จะทำงาน มีเวลาที่จะปฏิบัติงาน และพร้อมที่จะเป็นอาสาสมัคร พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ พี่น้องอสมครับ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะครับ หรือว่าภาษาอังกฤษ ตรงกับคำว่า Village Health Volunteer หรือว่าคำย่อก็คือ วี เอช วี นะครับ อสม นะครับหมายถึงอะไรนะครับ แล้วอสส นั่นคืออะไรนะครับ อสม ก็คืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน นะครับ ซึ่งอยู่ตามเขต จังหวัดต่างๆ ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะครับ สำหรับอสสล่ะครับ อสส ก็คืออาสาสมัครสาธารณสุข กรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับ โดยอสม และอสส นะครับ ก็จะทำหน้าที่เหมือนกันเลยนะครับ เพราะว่า ทั้งอสม และอสส ก็คืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนั่นเองนะครับ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ก็คือบุคคลที่ได้รับการคัดเลือกจากชาวบ้านนะครับ มาดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ ดูแลไม่น้อยกว่า สิบ หลังคาเรือนในแต่ละคุ้มหรือแต่ละละแวกบ้านนะครับ ที่ ต้องได้รับการอบรมตามหลักสูตรที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดนะครับ โดยมีบทบาทหน้าที่สำคัญในฐานะ ที่เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงด้านพฤติกรรมสุขภาพอนามัย นะครับ การทำหน้าที่เป็นผู้สื่อข่าวสารสาธารณสุขนะครับ หรือว่าผสส การทำหน้าที่นะแนะนำเผยแพร่และให้ความรู้การวางแผน การประสานกิจกรรมพัฒนาสาธารณสุขนะครับ การเฝ้าระวังป้องกันโรค และการช่วยเหลือรักษาพยาบาลขั้นต้น โดยการใช้ยาและเวชภัณฑ์ตามขอบเขตที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดนะครับ การส่งต่อผู้ป่วยไปรับบริการ การฟื้นฟูสภาพ และการคุ้มครองผู้บริโภคด้านสุขภาพนะครับ ปกติแล้วนะครับ พี่น้องอสมก็จะดูแล ครอบครัวนะครับ ในหมู่บ้านหลังคาเรือนนะครับ ที่รับผิดชอบกันก็โดยเฉลี่ยแล้วประมาณอสมหนึ่งคนก็รับผิดชอบ สิบถึงสิบห้า หลังคาเรือนนะครับ โดยที่อสมนะครับจะต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้นะครับ ก็คืออายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์นะครับ มีชื่อในทะเบียนบ้าน และอาศัยอยู่เป็นประจำในหมู่บ้าน หรือชุมชนนะครับที่ประสงค์จะเป็นอสมไม่น้อยกว่าหกเดือนนะครับ มีความรู้ความสามารถในการอ่านออกเขียนได้นะครับ สมัครใจและเสียสละเพื่อช่วยเหลือในการดำเนินงานด้านสาธารณสุขนะครับ ประสงค์จะเข้าร่วม หรือเคยเข้าร่วมกิจกรรมด้านสาธารณสุขและต้องการพัฒนาชุมชนของตนเอง มีพฤติกรรมอยู่ในกรอบศีลธรรมอันดีได้รับความไว้วางใจและยกย่องจากประชาชน มีสุขภาพดีทั้งกายและใจและมีพฤติกรรมทางด้านสุขภาพที่เป็นแบบอย่าง และมีเวลา ในการทำงานในบทบาทอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะครับ การคัดเลือกก็คัดเลือกกันมาจากคนในชุมชนนะครับ พี่น้องอสม จึงได้มาทำงานนะครับแล้วก็ ก่อนทำงานก็ต้องฝึกอบรม นะครับตามหลักสูตรของกระทรวงสาธารณสุขกำหนดด้วยนะครับ แล้วก็เดือนนี้นะครับเดือนมีนาคมก็จะเป็นเดือนที่มีความสำคัญกับพี่น้องอสม ทุกท่านเลยนะครับ ก็คือ วันที่ ยี่สิบ มีนาคมของทุกปีนะครับจะเป็นวันอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาตินะครับซึ่งกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้เริ่มโครงการ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เริ่มตั้งแต่ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เป็นต้นมาแล้วนะครับ ในช่วงแรกก็จะเป็นการทดลองก่อนนะครับทดลองก่อน แล้วก็ต่อมาก็ขยายไปทุกพื้นที่ทุกจังหวัดทั่วพื้นที่ของประเทศไทยเลยนะครับ วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการดูแลสุขภาพ ได้อย่างทั่วถึงเป็นวิธีที่ง่ายและก็ประหยัดนะครับ ครับพี่น้องอสมครับสำหรับในเดือนนี้นะครับวันที่ ยี่สิบ มีนาคม ก็จะเป็นวันอสมแห่งชาตินะครับซึ่ง เป็นวันที่ เราต้องเชิดชูเกียรติและก็เป็นวันที่ ประกาศเกียรติคุณนะครับจึงได้มีการจัดงานวันอสมแห่งชาติ นะครับในทุกพื้นที่ทั่วทั้งประเทศไทยเลยนะครับแล้วก็ในส่วนกลางก็จะจัดที่กรุงเทพมหานครนะครับ ในกิจกรรมในวันงานนะครับแต่ละพื้นที่ก็ต่าง กันออกไปนะครับอาจจะมีการแสดงของอสม นะครับมีการเชิดชูเกียรติและก็รับ ใบประกาศเกียรติคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นอสมดีเด่นในแต่ละระดับนะครับมอบเข็มเชิดชูเกียรตินะครับสำหรับอสมที่ปฏิบัติงานมาเป็นเวลาต่อเนื่องยาวนานนะครับสิบปียี่สิบปีและสามสิบปีและก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ พี่น้องอสมนะครับได้ บำเพ็ญประโยชน์อย่างมหาศาลให้กับกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยเฉพาะหน้าที่สำคัญนะครับในการ แก้ข่าวร้ายกระจายข่าวดี ชี้บริการประสานงานสาธารณสุขบำบัดทุกข์ประชาชน และดำรงตนเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละวิริยะอุตสาหะมาโดยตลอดนะครับหมอชาติก็ต้อง ขอชื่นชมนะครับและก็ ขอแสดงความยินดีนะครับที่พี่น้องอสมได้รับรางวัลในระดับต่างๆนะครับเป็นอสมดีเด่นเป็นบุคคลที่ พี่น้องประชาชนให้ความไว้วางใจนะครับ ท่าน คงทราบแล้วนะครับว่า เหล่าอสมเป็นหน่วยงานเดียวในชุมชนนะครับที่สามารถที่จะเข้าถึงทุกหมู่บ้านเข้าถึงทุกหลังคาเรือนเลยนะครับแล้วก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำ นะครับพร้อมที่จะ ปลดเรื่องความทุกข์นะครับในด้านสุขภาพในด้าน สุขภาพกายสุขภาพใจให้กับพี่น้องประชาชนในละแวกบ้านที่เรารับผิดชอบนะครับเป็นบุญเป็นกุศลครับพี่น้องอสมครับ พี่น้องครับสำหรับวันนี้นะครับหมอชาติก็ใช้เวลามาพอสมควรแล้วนะครับ ได้คุยถึงเรื่อง สำคัญสำคัญในเกี่ยวกับวันอสมแห่งชาตินะครับ สำหรับคลิปถัดไปนะครับก็จะมาคุยเรื่องระเบียบกระทรวงสาธารณสุขว่าด้วยอสมแห่งชาติระเบียบกระทรวงสาธารณสุขนะครับว่าด้วยอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแล้วก็เรื่องชุดอสมเรื่องสวัสดิการต่างๆนะครับก็อย่าลืมนะครับติดตามนะครับรับชมรับฟังนะครับเพื่อที่พี่น้องจะได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอชาติมาโดยตลอดนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ